อ้วตะปูขูด อ๋อ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวระวังลื่น นั่นว่าแล้ว
ทำไม
เนี่ยอย่างเงี้ยทุกวัน นี่ มันต้องมาเคลียร์อย่างเงี้ย เห็นไหม <laughs> คือใส่หมวกนี่คือ ฝนมันลินเป็นคนก็หม่อมบาง ผู้ชายหน้าตาดีมากก็หม่อมบางเด้อพี่น้องเด้อ มาดูพี่น้อง วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ ตั้งแต่โนอื่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จับดีๆเบส
เป็นคนบ้าแบกสูบเนี่ย จะแบกกันอย่างนี้แหละ นี่ แบกจากบ้านผมไปสวนสูบจากสวนลงบ่อแล้วก็สูบจากบ่อมาลงนา <laughs>
หันตรง
นี่สวนว่าที่สวนสี่ที่จะเปิดปีหน้า นี่ น้ำท่วม สวนสามก็น้ำท่วม นี่ ระยะทาง คือขึ้นคอด้วยไอ้ตัวเล็ก จะพาไปดู สภาพสวน อันนี้
หันตรงๆเบสหันตรงๆ
เอาวางก่อน เอา
เวลาเดินหันตรงๆถ้าหันเอียงมันจะไปตาม
ไอ้ตัวเล็กไม่ไหวแล้ว เอา ไปสูบ ที่หลังบ้านแม่ สวนสาม สวนสามอยู่หลังบ้านแม่ เนี่ยแบกไว้แล้ว6 รอบเช้ากลางวันเย็น ถ้าสูบ3 ช่วงก็12 รอบ เพราะว่า จากสวนมาลงบ่อจากบ่อมาลงนา
ไม่รู้จับ ทำไม่ได้เขาเดินนำหน้าเลย
นี่
ไป
เราจะไปกันอย่างนี้พี่น้องทุกวัน โอ้โห สงสารแต่อ้วนนะ <laughs> ไอ้ลูกตัวเล็ก เดี๋ยวระวังลื่น นั่นว่าแล้ว
ทำไม
<laughs> เนี่ยอย่างเงี้ยทุกวัน โอ้ยตาย ลำบากแท้ชีวิตเนี่ย
ใช่
มืดเละ
ยก
ค่อยๆระวังลื่นไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะไม่คุ้ม ปกติก็จะเป็น น้องเขย
ค่อยลง
มาช่วย ก็เพื่อน อันนี้วันนี้เสาร์อาทิตย์ลูกอยู่ให้ลูก ดูสภาพสวน นี่สวนมะขาม สวนน้ำนะพี่น้อง นี่ มะขามน้ำ
เอียงไปเบส หันหน้าถือ
เอาหันท้ายไป
หันหน้าถือหันหน้าถือ
บาดไปยกท่อสูบเอาปลายสูบลง พี่น้องจะได้เห็นถึงความยากลำบากของเรา กว่าจะได้เงินนะพี่น้องเอ้ย อันนี้สูบทุกวันนะสวนเนี่ยสูบเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น หมดน้ำมันวันละ5 ลิตรคือไปสูบออกจากสวนเราไปลงบ่อ บ่อจะอยู่ด้านหลังซุ้มไก่เนี่ย มีบ่อนะหลายท่านไม่รู้ มีบ่ออยู่หลังซุ้มไก่เนี่ย แต่ปลายามันคุม เรานี่สูบจากบ่อไปลงนา เราก็สูบจากบ้านผมมาลงบ่อเราก็สูบจากบ่อไปลงนา สลับอย่างเงี้ย อ่ะขยับ เอาตัวใส่เข่ง ที่ต้องใส่เข่งคือกันพวกเปลือกมะพร้าวซับที่ปลูกไม้น่ะ ไม่งั้นมันเข้ามาในใบพัดตีใบพัดแตกบางทีก็เป็นตะปูเป็นเศษขวด โอ้ ไอตัวเล็กงแงงงแงงเนาะ เอาท่อออก เละพี่น้องเนี่ย เห็นไหม กว่าจะได้เงิน
เดินไปเลยเดินไปนู่น
อยู่ไปไหน
บอนู่นน่ะ
เดี๋ยวพ่อเดินเองก็ได้มา
เดินจะเดินอ้อมพ่อทำไมก็เดินไปทางนี้เนี่ย
มาพ่อเดินเอง มา เอาออกมา ต้องเดินท่ออันนี้ ที่จริงยาว40 เมตร แต่คราวนี้มันรั่ว มัน เวลามีเศษขวดเศษตะปูอะไรติดมาน่ะ เนี่ยที่เขาแคบ เพราะว่ามันต้อง ผ่านช่องซุ้มไก่มา ซุ้มไก่ชน เนี่ย มันก็จะมีช่อง เล็กๆแค่พอดีตัวเลยเห็นไหม ประมาณ 50 เซน ไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งเนี่ยถึงอยู่ อาจจะ40 เซนอะแต่ คนตัวเล็กมุดได้คนตัวใหญ่มุดซีด นี่มาลงบ่อ นี่บ่อพี่น้อง นี่ที่หลายท่านถามว่าไม่มีบ่อทำไมไม่ขุดบ่อบ่อมีนี่บ่อ <laughs> แล้วก็จะเห็นนะนั่นบ้าน นี่บ่อ อันนี้ก็จะต้องสูบจากบ่อเนี่ย ไปลงนาที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ก่อนถึงบ้านแม่ผมอะข้ามถนนท่านที่ดูคลิปเก่าๆก็จะเห็นนะว่า วางท่อจากบ่อเนี่ย จะเห็นว่ากอกล้วยเนี่ย กอกล้วยเนี่ยวางท่อตรงนี้อีกรอบนึง สูบจากสวนมาลงบ่อนี้เสร็จแล้วก็วาง สูบ ตรงกอกล้วยเนี่ย สูบข้าม ไปลงถนน สูบข้ามถนนไปลงนา เนี่ยเหนื่อย ลำบาก <laughs> ปีหน้าเลยแม่ก็เลยว่าจะถมให้ บ่อก็ไม่ใช่เล็กๆนะแต่ฝนพายุอะเนาะ มันก็ธรรมดา มันรับน้ำไม่ไหว อ่ะเดี๋ยวไปสูบน้ำก่อนพี่น้องเลย ลูกสตาร์ทเครื่องไม่ติด คือตอนนี้ใช้งานโหดเหี้ยมมากเลย ใบพัดแตกไปสอง แล้วก็ สปริงไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ สายเชือกมันขาด เราสปริงที่จะม้วนดึงสายเชือกกลับคืนอ่ะก็หักก็ต้องใช้ไม้เขี่ยแกนใบพัด แกนนี่อ้วตะปูขูด อ๋อ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย ต้องใช้ ลวดเขี่ยแกนใบพัด เดี๋ยว ไหนๆก็แล้ว วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซคลิปนี้มาอวดความยากลำบาก เห็นไหม เนี่ย ใช้แบบโหดเหี้ยมทารุณเพราะมันสูบทุกวันนะวันละ12 รอบ ถ้าช่วงฝนตกถ้าฝนไม่ตกก็วันละ6 รอบเช้ากลางวันเย็น คราวนี้เนี่ย สายมันขาด คือมันสตาร์ททุกวัน นี่สายขาด
มาจิ้มฟันไม่
เนี่ย คราวนี้ไอตัวแกนสปริง
มาชิ้นก็ได้
ที่จะดึงเชือกกลับคืนเนี่ยเวลาเราสตาร์ท ก็หัก <laughs> ก็ต้องใช้วิธีเอาไม้เขี่ย ให้มันหมุนม้วนเชือกเข้าไปกับคืนแล้วก็ติดเครื่อง <laughs> อย่างลำบากเลยพี่น้องเลย คือ ทำไมไม่เอาไปซ่อม ฝนมันตกทุกวัน คือมันไม่ได้มีเวลาพักถ้าเอาไปซ่อมอ่ะ ช่างก็ร้านเขากำลังขายดีเนาะสูบอ่ะมันก็ต้องใช้เวลารอเขาแบบ2 วันอะไรเงี้ยมันถึงจะได้ คราวนี้สวนผมมันรอไม่ได้เพราะว่า ไม้หลายตัวมันจะเน่าเพราะมันไม่ได้มีแค่มะขามไงพี่น้องมันมี ผู้ในพล เชอรี่แคระเชอรี่แคระนี่ไม่ถูกก็น้ำเลยแหละแช่ละลากเน่าอย่างเดียวเลย แล้วก็ มะนาวเทศหนู
โอ้โหเอามา
หลินซานใบกลาง
ข้างบนนู่นน่ะไปถามปู่ไม้จิ้มฟันไม่
อะไรเงี้ย ไม้มันเยอะ ไม้ก็โพไซไอ้พวกตระกูลไกลอะไรเงี้ย
ลูกชิ้นน่ะ
เนี่ยด้านบนเนี่ย มันไม่เป็นไรมันทนน้ำ แต่ไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเชอรี่แคระเนี่ยสำคัญเลย อย่างน้อยๆรักษากิ่งเอาไว้ทำแม่พันธุ์ต่อไปอนาคต จะได้ติดเครื่องได้ไม่ดอกวันนี้ เขาจะได้มีประสบการณ์ชีวิต <laughs> จะได้รู้จักคุณค่าของเงิน นี่ว่ากว่าจะได้ เห็นไหมเป็นทางล่องน้ำอยู่นะ ตลอดแนวไปดูนู่นมะขามรุ่นแรกที่ปลูกมา4 ปีที่แล้วนะพี่น้องมะขามผมต้นเท่าเสาแล้ว แต่ว่าไม่ได้คุด เดี๋ยวจะถมดินนี่ถมดินแรงหนานี่แหละจะคุดออกแต่จะขายได้ไหมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันใหญ่เกินเอา มาดูที่ว่ามารุ่นเป็นกำลังใจช่วยกัน <laughs> เล็กๆก็ติดง่ายอยู่ อีกข้างนึงนี่เห็นไหม เนี่ย นี่ มันต้องมาเคลียร์อย่างเงี้ย เห็นไหม <laughs> คือเคลียร์ให้มันม้วนเชือก กับคืน
ไม่ได้หรอกมา
เพราะว่าสปริงมันพัง โทรไปถามร้านเขาแล้วถ้าจะซ่อมอ่ะต้องใช้เวลารอ2 วัน เราไปดูพยากรณ์อากาศแล้ว พายุเข้าอีก3 ลูก แต่ว่าจะเข้าจริงหรือว่าจะเคลื่อนหนีไปทางอื่นก็ยังไม่รู้นะกำลังติดตามสถานการณ์อยู่ คือใส่หมวกนี่คือ ฝนมันลินเป็นคนกระหม่อมบาง ผู้ชายหน้าตาดีมากกระหม่อมบางเด้อพี่น้องเด้อ เอาละ นี่ได้ละอีก1 รอบนี่ จะติดไหมรอบนี่เป็นกำลังใจ เอาละ ติด ดึงโชค <laughs> เนี่ยพี่น้องเห็นไหม กว่าจะได้ตังค์
เบสหายางมา
โอ้น เห็นไหม
หายางมาโคกยาง
น้ำไหลเลี้ยวมาเลยนะ ตอนนี้มันจะมีที่เอาเข่งร้องเนี่ย มันจะมีพวกเศษใบไม้เศษ ก้านไม้อะไรเงี้ยมาเข้าใบพัด เนี่ย เลี้ยวมาเลย นู่นน้ำ ชีวิต วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซครับพี่น้อง <laughs> กว่าจะได้เงินแต่ละบาท เวลาซื้อก็ต่อเอาพอสมควรเด้อ เอาละจบคลิปแล้ว เดี๋ยวมาดูไปน้ำ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับวิถีชีวิตชาวสวนบอนไซ สู้สู้พายุ สวัสดีครับผม